สวัสดีค่ะ ชาว Hottest และ Eversense Girls ทุกคน วันนี้เราจะแอบไปดูภารกิจล่าตามหาสาวเนื้อหอมของทั้ง หก หนุ่ม ทู พี เอ็ม ที่กองถ่ายภาพยนตร์โฆษณา Eversense Happy Skin Moist Cologne สาวเนื้อหอมคนนั้น เหล่านักล่าจะหาเจอหรือเปล่า เรียกใครอ่ะในแท็ก เอาล่ะ พร้อมแล้ว เริ่มตามล่าสาวเนื้อหอมกันได้เลย หืมท่าวิ่งสุดฮิตของนายแท็กเขาละ เต้นสเต็ปเนี้ยแหละ จุนโฮสไตล์ ว้าว สามนักล่ามากันแล้ว เจอสาวเนื้อหอมไหมอ่ะ คุณนี่ ไม่ว่าการถ่ายทำจะยากแค่ไหน แต่เพื่อสาวเนื้อหอมแล้ว เหล่านักล่ายอมทุ่มสุดตัว งานนี้มีแต่คำว่า happy ไม่มีเหนื่อยอยู่แล้วค่ะ
ครับครับผม
<laughs> สนุกละสิ แอบเล่นคนเดียวเลยนะจุนโฮ หุยเต็มที่กันทุกเทคจริงๆ เล่นอะไรกันนะเห็นนะ เอาละสิ สาวเนื้อหอมคนนั้นจะเป็นใคร ครั้งหน้าชาว Hottest และ Eversense Girls ทุกคนห้ามพลาด เราจะมาแอบดูภารกิจล่ากันต่อ ว่าใครกันนะจะเป็นสาวที่ถูกล่า